Welcome back to Channel วันนี้พามาดูรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าครั้งนี้ Toyota จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองวิ่งงานเกษตรหรือสายลุยออฟโรดบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ครบหมด เริ่มจากงานดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ ปีนี้ Hilux มาในลุคที่ดุดันขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าใหญ่แบบลายตาข่ายเสริมด้วยกันชนหน้าแนวสปอร์ตที่ทำให้รถดูแข็งแรง แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมด้านข้างตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความเท่แบบลงตัว ส่วนท้ายมีไฟท้าย LED แบบแถบยาวดีไซน์ใหม่ทั้งหมดช่วยให้มิติตัวรถดูทันสมัยขึ้นไปอีกระดับ มาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Hilux 2026 ปรับโฉมใหม่ให้มีความพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งหนังแบบใหม่นั่งสบายกระชับตัวหน้าจอกลางแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางมีหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้บรรยากาศภายในดูหรูขึ้นมาก คอนโซลกลางออกแบบแบบเหลี่ยมคมให้ความรู้สึกแข็งแรงเหมาะกับรถกระบะยุคใหม่ ด้านในเก็บเสียงดีขึ้นช่วยให้ขับทางไกลได้สบายกว่าเดิม ส่วนของเครื่องยนต์ในปี 2026 Toyota จัดให้หลายตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นกว่าเดิม แรงบิดดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมาะทั้งการใช้งานบรรทุกหนักและการลุยทางสมบุกสมบัน ตัวเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงลดเสียง ลดการสั่นทำให้ฟีลลิ่งการขับดีขึ้นเยอะ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรสำหรับสายประหยัดและมีข่าวว่ารุ่นไฮบริดดีเซลกำลังจะเข้ามาในปีนี้ด้วย ซึ่งช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และให้แรงบิดดีขึ้นตอนออกตัว ด้านระบบขับเคลื่อน Hilux 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้ขึ้นเขาลงดินลุยโคลนได้แบบไม่ต้องกังวลช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น แต่ยังคงความนุ่มในการวิ่งบนถนนปกติ ระบบพวงมาลัยใหม่ให้ความแม่นยำมากขึ้น เวลาเข้าโค้งรู้สึกมั่นคงกว่าเดิม เหมาะกับคนที่ต้องใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกจุดเด่นของรุ่นใหม่คือเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมีทั้งระบบเตือนชนด้านหน้าระบบดึงกลับเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบกล้อง 360 องศาและเซ็นเซอร์รอบคันทำให้ขับง่ายและปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ใช้รถทำงานทุกวัน ถือว่าช่วยได้เยอะมาก ท้ายที่สุดถ้าพูดถึงราคาและความคุ้มค่า Hilux 2026 ถือว่าเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์หลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการคนทำงานหรือสายแต่งรถลุยเพราะตั้งแต่ดีไซน์ใหม่ออปชั่นจัดเต็มภายในพรีเมียมขึ้นแถมสมรรถนะดีขึ้นทุกด้านบอกเลยว่ารุ่นนี้พร้อมชนคู่แข่งทุกค่ายแบบสบายๆ ถ้าใครกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแกร่ง ประหยัดและไว้ใจได้ Toyota Hilux 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดจริงๆ